ใครกำลังหารถ Mercedes-Benz เครื่องดีเซลที่ไม่จุกจิกหรูหราราคาจับต้องได้ ตอนนี้น่าซื้อมาก ๆ คือ Mercedes-Benz S-Class ตัวนี้เป็น S350 CDI ปี 2010 เป็นตัว Minor Change แล้ว เมื่อก่อนแพงมาก ๆ นะ ออกมามือหนึ่ง7ล้านกว่านะครับ ตอนนี้ราคาจับต้องได้มากนะครับ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 699,000 บาทครับ บอกเลยว่าบางคันยังขายเกือบล้านอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name เนาะมีคนถามผมเยอะมากนะ ว่าจริงๆ ตอนนี้อยากได้รถเบนซ์นะครับที่เป็นเครื่องดีเซลมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมว่าถ้าพูดถึงดีเซลเนี่ย ทุกคนต้องมีรถในฝันเป็น S Class แน่ๆเนี่ย W221 เนี่ยมันเป็นรถที่ออกมามือหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะดีเซลจะแพงกว่าเนี่ยราคาประมาณ 7 ล้านบวกลบนะ7 ล้านจริงๆ ถ้าคุณซื้อตอนนั้นเนี่ย6-7 ล้านซื้อบ้านได้หลังหนึ่งนะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้แต่ราคามันแพงมาก อยากได้เครื่องดีเซลนะครับ เนื่องจากว่ามันประหยัดนะครับ แล้วไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ ตอนนี้ราคารถเครื่องดีเซลเมื่อก่อนมันแข็งมาก แต่ตอนนี้มัน คือจริงราคามันตกมากเลยครับ มันทำให้คนซื้อได้ประโยชน์มากๆ เจ้าของเดิมอาจจะทำใจขายลำบากมากๆ โดยเฉพาะรถแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น S-Class W221 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ปี 2010 แล้วก็ตัวก่อน Minor Change กับ Minor Change ก็จะมีการอัปเกรดออปชันภายในให้มันมากขึ้น ต่างกันที่ลายไม้นะครับพวงมาลัย พอเป็น minor change เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเบนซินนะครับเขาจะใช้รหัสเป็น S300 นะครับ เป็นเครื่อง V6 แต่ถ้าเป็นดีเซลจะใช้รหัสเป็น S350 นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับ คู่เกียร์อัตโนมัติ 7G ก็คือ 7 speed โรงงานให้แรงม้าประมาณ 211 แรงม้านะครับแต่จริงๆเมืองนอกอ่ะเครื่องตัวนี้ได้แรงม้ามากกว่านะ แต่เนื่องจากว่ารถศูนย์ที่เป็นฐานภาษีนะครับเขาก็จะทอนแรงม้าลดลงให้ไม่เกิน 220 แรงม้าอยู่แล้วนะครับ เวลาซื้อรถ S-Class แบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่ารถศูนย์นะครับ ส่วนใหญ่ออปชันจะไม่ค่อยมี คันนี้นะครับ เป็นรถศูนย์ที่ออปชันมาครบสุดตัวท็อปสุด สภาพแบบนี้คือคันนี้คือรถมือเดียวครับ เจ้าของออกป้ายแดงมานะครับ เป็นรถบริษัทที่เขาดูแลถึงมากๆ เขาเปลี่ยนอุปกรณ์จากศูนย์เกือบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ คันนี้ไมล์260,000แต่ผมบอกเลยนะ จากประสบการณ์ผมนะ มันขับดีกว่าไมล์แสนกว่าของลูกค้าบางคันที่ไม่ค่อยได้ service เวลาเขา service ศูนย์ไม่ใช่ไม่ดีนะ ศูนย์ส่วนใหญ่จะจัดการเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันแพงกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยจัดการซ่อมพอมันไม่ซ่อมนะครับบางอาการมันก็เลยลามนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์มันเลย firm มากๆเลยนะครับอุปกรณ์ภายในที่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออันนี้ถือว่าพังน้อยมากคันนี้นะเราแค่ฟอกเบาะนะครับคือสีเดิมๆนะครับหนังไม่ได้เย็บเลยเพราะมันรถมือเดียวเลยสภาพดีมากๆ S-Class เครื่องดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าราคาแข็งกว่าเบนซินน่ะประมาณแสนกว่าบาทถึง 200,000 ผมว่าประมาณ 200,000 ได้เลยแหละถ้าเป็นเครื่องเบนซินนะครับตอนนี้ตัวปี 2007 เนี่ยผมเห็นขายกันอยู่ 400,000 ถึง 500,000 นะครับแต่ดีเซลก็ยัง 6 ถึง 7 แสนนะห่างกันเกือบ 200,000 นะครับด้วยความนิยมของคนที่ชอบส่วนใหญ่จะเล่นเครื่องดีเซลมากกว่าอยู่แล้วและอย่างที่2เอาจริงถ้าถามผมมันก็ซ่อมน้อยกว่าจริงๆมันเป็นรถที่ขับดีนะครับออปชั่นมีครบเลยโดยเฉพาะนะครับถ้าใครชอบรถที่ขับนิ่มนวลนะ S-Class เนี่ยเหมาะที่สุดเลยนะครับคันนี้นะครับตัวรถนะ service อุปกรณ์ส่วนใหญ่มาครบหมดแล้วนะครับแล้วได้ล้อกับยางใหม่นะครับยางเป็นยางปี 24 เลยเอาจริงถ้าคุณดูในประวัตินะเดี๋ยวมันมีประวัติอยู่ในเก๊ะนะครับประวัติเนี่ยเขาเปลี่ยนช่วงล่างจากศูนย์นะ ลูกหมากอะไรทุกอย่างนะครับปั๊ม power เนี่ย rack พวงมาลัยเนี่ยเขาเปลี่ยนจากศูนย์เลยนะครับดังนั้นแพงมากๆมันทำให้รถขับดีมากๆนะครับ S350 CDI ปี 2010 ตัว minor change เรียบร้อยนะครับรถมือเดียวนะครับไม่มีชนหนักเลยนะราคานะครับ 699,000 ครับจะแลกจะเทิร์นจะขายทักเข้ามาได้เลยถนนโล่งๆเราจะลองเหยียบให้ดูแบบสั้นๆดูนะแต่บอกเลยขับโคตรดีใครสนใจครับ โทรมาที่ 061-745-6222 ครับ หรือใครต้องการจะซ่อมรถนะครับก็โทรมาอีกเบอร์ที่ 099-096-6661 นะครับโทรตามเบอร์นี้ได้เลยหรือสแกนตาม QR code นี้ได้เลยนะครับถนนโล่งๆเราจะลองเหยียบให้ดูนะครับก่อนอื่นเราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะ คือถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับ เหยียบปุ๊บเนี่ย โอ้ เสียดายมีรถข้างหน้า พยายามหาถนนโล่งๆมาลองเหยียบให้ดูนะครับ เอาจริงนะมันอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ตที่เหยียบแล้วพุ่งมากนะครับ211แรงม้าแต่ผมว่าโอเคนะเนี่ยเหยียบ โอ้ อยากจะบอกว่าด้วยความเร็วสูงๆ100กว่าเนี่ย คือถือว่าโอเคมากเลยนะครับคือมันให้ความนิ่มนวลยังมีความแรงอยู่ด้วยตัว body ที่ใหญ่นะครับผมว่าเพียงพอเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะพอเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับที่เป็น S350 ที่เป็นเครื่องเทอร์โบตัวใหม่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเหยียบ แล้วมันขับทะมัดทะแมงกว่าตัว S320 นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าโดยเฉพาะคันนี้นะ รู้สึกว่าเครื่องอ่ะคือดีเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะคือผมก็ขับรถรุ่นนี้มาหลายคันนะครับรถที่มีประวัติเข้าศูนย์ที่เขาซ่อมถึงเนี่ยจริงๆรถเครื่องดีเซลมันวิ่งได้เยอะอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มันเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ผมปรับเป็นโหมด Comfort ก่อน Comfort ทั่วไปเนี่ยคือให้ความนิ่มนวลเลยนะครับ ผมเอาช่วงล่างถุงลมอ่ะถ้าปรับเป็นโหมด Comfort เนี่ยก็จะนิ่มนะครับเมื่อกี้ผมปรับเป็นโหมด Comfort แต่ถ้าปรับเป็นโหมด Sport ก็จะ firm ขึ้นกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ถามผมนะแค่คุณเร่งแซงเพียงพอเข้าโค้งถือว่าใช้ได้แต่ตัวรถใหญ่แต่บอกเลยว่านั่งข้างหลังคือนิ่ม character ของ S-Class นะครับถ้าเทียบกับ F02 เนี่ยคนละอย่างกันผมบอกเลยว่า F02 จะให้ขับสนุกกว่า firm กว่าแต่ความนิ่มเนี่ย นั่งข้างหลังกับการขับเนี่ยผมว่ายังไงก็สู้ S-Class ไม่ได้ พูดตรงๆผมก็พูดมาหลายรอบแล้วผมรู้สึกว่าความหรูหราความนิ่มเนี่ย S-Class เนี่ยกินขาด แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับถ้านับปีเท่ากันนะถ้าคุณเอา Series 7 กับ S-Class มาชนกันนะครับคือหลายๆอย่างในตัวรถรุ่นนี้มันอาจจะเก่ากว่าเนื่องจากว่า S-Class มันตัว Body W221 เนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณปี ประมาณ 2006-2007 นะครับ F02 ที่ใกล้เคียงกันมันออกหลังกว่านะครับดังนั้นมันวิวัฒนาการก็จะใหม่กว่าแต่บอกเลยว่าถ้าใครต้องการรถLuxury Sedan เครื่องดีเซลนะครับดูแลไม่ยากนะผมแนะนำเลยเนี่ยว่า S-Class W221 เนี่ยดีเซลเนี่ยตอนนี้นี่คือน่าจับต้องได้มากๆเลยนะครับเพราะบางคันยังขายเป็นล้านอยู่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
สเปครายละเอียดของตัว Mercedes-Benz S-Class นะครับ S350 CDI นะครับ W221 นะ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 350 แล้วเนาะ คันนี้นะ อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ที่ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ แทบจะไม่ค่อยเห็นรถคันไหนที่เข้าศูนย์ถึงไมล์200,000 กว่านะครับ คือเปลี่ยนหมด ผมบอกเลยนะ รถแบบนี้สภาพดีกว่าที่ ผมเจอหลาย ๆ คัน ขับดีกว่าเยอะ คือเครื่องเกียร์ดี เพราะเขาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมดนะครับ ท่อทุกอย่างเปลี่ยนของแท้จากศูนย์นะครับ ศูนย์เบนซ์ครบทั้งหมดเลยนะครับ ทุกระยะนะ มีหมดเลยนะครับทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ขับดีมากแล้วออปชันนะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ Minor Change นะ ไฟตัวนี้จะเป็นหยักและ LED ขีดข้างล่างอย่างนี้นะครับ มีไฟลูกแก้ว 2 ตัวนะ เนี่ยคุณดูสภาพดีนะ สีนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะ ไม่มีอะไรนะ มันจะมีรอยเลอะบ้างเมื่อกี้เพราะผมขับมาขับทดสอบขับมานะครับแต่ดูสภาพเนี่ยสวยเลยอ่ะ คุณรถที่มันเข้าสู่ทุกระยะเนี่ย ผมบอกเลยว่าสภาพมันดีมากๆเลยนะครับ รถเนี่ยทำช่วงล่างเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนปีกนกไม่อัดนะ เปลี่ยนนะครับจากศูนย์หมดมีประวัติหมดเลยนะครับ ด้านข้างจะเขียนเป็น Blue Efficiency นะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวจะเป็นตัว C แบบนี้แล้วนะครับ คุณดูประตูดูดใช้งานได้หมดนะ ดูสีโดยรวมถือสวยนะครับ ไอ้ชายล่างนี่เป็นเลอะโคลนนะ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะ เนี่ยรถศูนย์นะ ดูง่ายๆนะครับ ประตูดูดนะ เปิดปุ๊บนะครับ นี่ดูดปกตินะครับดูดทั้ง4บานนะดูได้นะครับ เปิด ผลักเข้าไปนิดนึงนะครับดูดได้ทั้งหมดนะคุณดูคิ้วยางนะ เนี่ยคิ้วยางโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับดูเดี๋ยวเช็คอีกฝั่งหนึ่งให้นะเนี่ยเปิดนะครับให้ดูคิ้วยางคิ้วยางยังสวยอยู่เลยนะ เปิดตัวดูดนะครับปิดได้ปกติ นี่นะครับ มาดูฝั่งนี้ด้วย นะครับเนี่ยตัวล็อกปกติเลยนะเนี่ย ถือว่ารถนะครับ เขาเปลี่ยนอุปกรณ์จากศูนย์มาหมดเลยนะครับแล้วก็ ปิด นี่ สภาพดีมากๆนะ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะตัว minor change ไฟนะครับ จะเป็นไฟ LED แบบนี้นะดูง่ายๆนะครับมันจะไม่ใช่เป็นตัว C นะเนี่ย นะครับ เป็น LED สวยงามนะ ท่อคู่จากโรงงานเลยนะครับ ดูท่อคู่นะ ท่อคู่จากโรงงานมาสวยเลย เปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยคิ้วอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย ผมว่าก็ยังสภาพดูดีอยู่เลยนะ Book Service Manual ทุกอย่างยังมีอยู่เลยนะครับเดิมๆเนาะ เนี่ย นี่เดิมๆนะครับ เนี่ยเดิมมีมาหมดเลยนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ข้างบนก็ยังมีอยู่นะครับปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับข้างในเป็นยังไงบ้าง ดูข้างในนะถึงว่าอันนี้คือเบาะเดิมทั้งหมดนะเดี๋ยวจะทำการฟอกให้ใหม่นะครับอยากให้ดูสภาพเนี่ยที่เราได้มานี่คือเบาะเดิมๆนะคืออย่างที่ถ้าคุณดูหลายๆเทปนะจริงๆเบาะเดิมเนี่ยนิ่มสุดแล้วนะครับนี่คือสภาพดีมากแล้วนะ สำหรับเบาะที่ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะรถคันนี้รถมือเดียวเลย เราได้จากลูกค้าเราทำความสะอาดให้เราก็เอามารีวิวเลยนะครับด้านข้างนะเบาะนะครับเป็นเบาะปรับนะครับปรับได้หมดเลยนะเนี่ยปรับตรงขาก็ได้นะครับหรือปรับที่ด้านขาก็ได้นะปรับได้หมดเมม3ระดับ แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยเป็นรถศูนย์ที่ออปชั่นเยอะสุดนะ มาดูด้านในกันนะครับ โอเคกุญแจนะอยู่นี่นะ กุญแจนะครับจิ้มเข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย4ก้านเนาะตามสไตล์ S Class อยู่แล้วเนาะ หนังยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้ไมล์ 260,000 นะแต่มีประวัติเข้าศูนย์ครบหมดนะครับตัวจอซ่อมให้หมดแล้วนะ จอซ้ายขวาซ่อมให้หมดอุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้งานได้หมดคันนี้ออปชั่นเยอะมากนะครับนี่มี Night Vision นะครับ Night View Assist นะครับใช้งานได้อยู่จอ ยังใช้ได้ปกตินะครับครบทั้งหมดเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่เป็นเบรกไฟฟ้านะนี่เป็นไฟออโต้นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์คอนะอย่างที่บอกนะดึงเข้ามานิดนึงนะครับขึ้น นะครับหรือลงตรงนี้ได้เลยนะ อ๋อลืมบอกนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้นะ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะ ตัวนี้คือเซนเซอร์นะครับ park sensor นะครับเนี่ยเราถอยหลังมันจะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วเข้าเกียร์ R นะครับ โอเค ตัวนี้มี cruise control พร้อมนะครับ นี่มันมี limit กดเข้าคือ limit นะครับ กดอีกทีออก cruise control คือขึ้นกับลงเนี่ยมันจะเห็น cruise control นะครับ บางทีลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะ กดเข้าไปแล้วเหยียบไม่ออกนะครับ มันล็อกความเร็วอยู่นะมาดูคอนโซลกลางนะ ถุงลมใช้งานได้ปกตินะครับนี่ เช็ค ตัวนี้คือรถเนี่ยเราเช็คประวัตินะ รถเขามีเปลี่ยนนะครับ วาล์วนะครับ เปลี่ยนโช้คมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ขึ้นแล้วเนาะตัวโหมดสปอร์ตนะครับ เนี่ยมีโหมดสปอร์ตนะ เขียนละ นะครับ comfort นะ เปลี่ยนได้นะครับ park sensor เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นความสว่างของทั้งสองจอนะครับ โอเค แอร์เย็นปกตินะครับ คอนโซล สวยเลยนะ สภาพคอนโซลทุกอย่างสวยนะครับ นี่ความคลาสสิกของเบนซ์คือตัวนี้แหละ นะครับแอร์นะครับสามารถปรับได้ปกติเลยนะ อันนี้จะเป็น CD นะครับ เครื่องเสียงดีเลยนะ คันนี้เครื่องเสียงไม่เสียไม่จอดตากแดดเพราะน้ำไม่เข้าข้างหลังเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถนะ ครับ เป็นคอนโซลลายไม้นะ มาดูนะครับ ปรับอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้ ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ตัวปรับ lumbar นะ เนี่ยหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าข้างหลังผมมีตัวอะไรดันอยู่นะครับ อันนี้ disc radio นะครับ ปรับทุกอย่างจากตรงนี้ได้นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ on off วิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่ลดเสียงให้ ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราเซตตัวนี้เป็นเปิดปิดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโทรศัพท์เนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับเนี่ย S M นะครับ แล้วก็ C นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ดันคอข้างหลังนะครับ ดูที่เป็นม่านหลังนะครับ เนี่ยม่านหลังใช้งานได้นะ เปิดให้ดูม่านหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติ เอาจริงถ้ารถไม่จอดตากแดดม่านหลังไม่กรอบใช้งานได้เลยนะฟังก์ชันต่างๆนะของตัวรถนะครับ มีจริง ๆ มีสั่งงานด้วยเสียงนะ แต่เราจะไม่ค่อย control คุยกับเขารู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ นี่จริงๆใส่ address ได้นะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นรถศูนย์อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมีแผนมี map แผนที่ด้วยนะ ตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะครับเนี่ย ESP นะครับ Assist ต่างๆนะครับ Daytime Running Light Intelligent Light System นะครับ Adaptive Main Beam นะครับ มี option มีครบหมดเลยนะ Belt Adjustment นะครับ เนี่ย ลองเข้าไปดูเนี่ย จริงๆ adjust ได้หมดเลยนะครับ option เยอะมากแล้วก็จอซ่อมมาหมดแล้วด้วยเนาะ มี map ทุกอย่างจะขึ้นเตือนจากตรงนี้ได้หมดนะครับ มาดูเครื่องเสียงตัวนี้นะ จริงๆ สามารถเข้าไปเล่นเนี่ยตัว Navi นะครับเอาจริงผมไม่ค่อยเจอที่มันยังใช้งานได้อยู่ City 3D ก็ได้นะครับ นี่สามารถใช้งานได้นะครับ Audio นะครับ เล่นอะไรได้บ้างดู Disk นะครับ Memory Card นะครับ Interface USB เล่นได้นะ อันนี้สามารถ เปลี่ยนจอข้างหลังได้นะครับ เล่นจอข้างหลังได้นะ เราเห็นตรงนี้ก่อน คนเห็นไม่ชัดนะครับ จอข้างหลังเปลี่ยนได้นะ AUX ทุกอย่างจับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ โทรศัพท์นะ แล้วก็วิดีโอนะครับ จริงๆเล่น DVD ทุกอย่างได้นะครับ อันนี้คือปรับต่างๆของรถเนาะ เนี่ย Ambient Light นะครับ ปรับทุกอย่างจากตัวรถได้จากตรงนี้หมดเลย นะครับ คอนโซลตรงกลางนะ ก็เปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ได้หมดเลย อันนี้ตัวเบาะนะ สภาพหนังเดิมๆหมดเลยนะครับ อ๋อ ลืมบอก คันนี้มีซันรูฟนะครับ แล้วก็จะมีที่ไว้ ซันรูฟนะครับ นี่ปิดได้นะ คนมีซันรูฟต้องใช้นิดนึงนะครับ มันจะฝืดเพราะเราไม่ได้ใช้นะ อย่างที่ผมดูนะครับ อุปกรณ์ service นะ รถคันนี้เป็นรถปี 2010 เลยนะครับ แต่อยากให้ดูอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นประวัติซ่อมนะครับ ที่เราเก็บมาเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เขามีเก็บไว้นะเนี่ย เข้าสู่ทุกระยะเลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่ไมล์ 200,000 กว่าเนี่ย เข้าหมดเลยนะครับ เนี่ย เปลี่ยนอะไรบ้างนะ เนี่ย เปลี่ยนท่อนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ไส้กรองนะครับ ที่เปลี่ยนจากศูนย์หมดเลยนะ เนี่ย น้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ย เปลี่ยนเนี่ย คุณดูบิลเนี่ย บิลเนี่ยเข้าทุกระยะเลยนะครับ เนี่ยเขาเปลี่ยนหมดนะ เนี่ย คุณดูเนี่ย น้ำมันเครื่อง power ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ที่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนมาเนี่ย คุณดูเอาไว้ง่ายคือบิลเนี่ย เยอะมาก เขาเก็บไว้หมดนะครับ เขาเป็นประวัติของเขาอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นรถคันนี้นะครับ ประวัติซ่อมถึงหมดเลยนะ คือเอาจริงๆถือว่าขับดีมากๆ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ มาดูที่นั่งที่สบายที่สุดของรถคันนี้นะครับ ประตูดูดใช้งานได้ปกตินะ มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็กว้างขาขวางมากอยู่แล้วนะ อุปกรณ์คันนี้ทุกอย่างโดยรวมใช้งานได้ ออปชั่นมีครบหมดเลยนะครับ เข้าดูรถกันนะ ตัวนี้นะครับ เบาะนะครับ สามารถปรับนะ นี่คือขาผมเหลือมากๆนะเนี่ย ผมสามารถปรับ ขาไปได้อีกนะครับ ปรับสุดนะ ปรับขาตรงนี้ได้อีกนะครับ คือสุดมากๆ คือนอนสบายมากๆนะครับ หัวก็ปรับได้นะ ปรับได้จากฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็ปรับได้นะครับ ตรงนี้ปรับได้หมด คือสบายนะ ถามผมผมว่าสบายมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ lumbar นะ แต่ถามผมว่า จากประสบการณ์ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง ปุ่มตรงนี้มันชอบหลุดนะครับ หลุดแล้วหลุดเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย หลุดทุกประจำเลย มันหายากมาก มันหาซื้อไม่ได้นะครับ หาไม่ได้จริงๆ นะ พวกนี้กดขึ้นนะครับ เนี่ย จริงๆแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นรีโมทนี้นะครับ กดเข้ามานะ ตรงกลางจะเป็นรีโมทนะครับ ซึ่งรีโมทเนี่ยก็จะเอาไว้เปิดจอ2จอนี้นะครับ ซึ่งผมพูดตรงๆนะ มันเก่าแล้วเนาะ คือมันจอก็ใช้ได้ ตัวนี้นะครับ ต้องกดตรงนี้ให้มันเป็น rear left กับ right ก่อนนะฮะ นี่ อันนี้ก็เปิดติดนะครับ แต่มันน่าจะยังไม่เข้า นะครับ น่าจะเสียอยู่ฝั่งหนึ่งแต่เอาจริงนะครับถามผมว่าทุกคนคงไม่ได้ใช้จอหลังกันแล้วเนาะ แต่คือมีจอเนี่ยถือว่าโอเคหรือถ้าอยากใช้แนะนำไปเปลี่ยนจอ Android นะครับจะ work สุดเลย นะแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ใช้รีโมทตรงนี้เลื่อนได้นะครับ ปรับทุกอย่างจากตรงนี้ได้เลยนะ ปรับตรงนี้ปุ๊บนะครับ แอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ four zone นะหน้า2นะครับแล้วก็หลัง2นะ หลัง คือมีคนถามผมว่าถ้าเทียบกับซีรีส์7ในปีเดียวกันนะถ้าปี 2010 ราคาซีรีส์7ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่เบนซ์ดีเซลจะแพงกว่าเนื่องจากรถน้อยกว่า ถามผมนะผมว่าความนุ่มสบายเนี่ยนี่ BM สู้เบนซ์ไม่ได้นะผมว่าเบาะเบนซ์นุ่มกว่านะครับความรู้สึกนะม่านนะครับเราใช้งานได้ปกติเลื่อนลงอย่างนี้ได้เนาะ ฝั่งนี้ก็เลื่อนลงได้นะครับม่านหลังก็สามารถเลื่อนลงได้นะครับ นะตัวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะ ม่านนะครับมีติดอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ แล้วก็นี่ขึ้นได้หมดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะ กระจกนะครับ พร้อมสุดๆเลยนะครับราคาเนี่ยตอนนี้นี่คือจับต้องได้มาก
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดของ Mercedes-Benz S-Class นะครับ S350 CDI รถมือเดียวปี 2010 นะครับ ตัว Minor Change เรียบร้อย ตัวท็อปสุดนะครับ นะเครื่องเสียง Harman Kardon เบาะตัวเต็มครบทั้งหมดนะครับ ราคา 699,000 ครับ ใครสนใจครับ โทรมาที่ 061-745-6222 ครับ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะ หรืออยากจะซ่อมรถนะ โทรมาที่ 099-096-6661 นะครับ หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือใครใช้รุ่นนี้อยากจะเข้ามา service ก็เข้ามาหาเราได้เลยนะ คันนี้เราเช็คหมดแล้วนะครับ เราทำช่วงล่างนะ ดูอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะครับ เอาจริงคือขับดีมากนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะ สุดท้ายนะครับ ฝากติดตามช่อง Knowname นะครับ หรือใครจะซ่อมรถก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย